สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับสาย ยู บี สามสิบสาม จาก d-power นะครับ เป็นสายที่มีเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับ power delivery ที่รองรับการจ่ายกำลังสูงสุดผ่านตัวเองเนี่ยได้สูงถึง สามสิบ วัตต์นะครับ ปลายสายด้านหนึ่งเป็น Type C ปลายสายด้านหนึ่งเป็น Lightning อันนี้ใช้ได้กับทั้ง iPhone iPad iPod Apple Watch แล้วก็ Airpods เลยนะครับ ถูกใจสาวก Apple แน่นอนครับ นี่ ยู เอส บี เส้นนี้มีความพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ทุกคนแกะออกมาเราก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ไม่เหมือนสาย ยู เอส บี ทั่วๆไปเลยนะครับ เขาจะมีสายรัดแบบนี้แถมมาให้ด้วยเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ สายไฟเส้นใหญ่นะครับ เป็นสายถักแบบไนลอนนะครับ ที่แน่นอนครับแข็งแรงกว่าสายแบบปกตินะครับ แล้วก็หน้าตาของเขานะครับ ดูสวยมากๆเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือพอร์ต Lightning นะครับ ที่บอกว่าใช้ได้ทั้ง iPhone iPod อุปกรณ์ต่างๆของ Apple หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไปเสียบกับอะแดปเตอร์ PD หรือว่า power bank ที่เป็น PD นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นอกจากจะมีความสวยงามพิเศษแบบนี้แล้วนะครับ มีความแข็งแรงแล้วนะครับ ใช้งานแบบเทคโนโลยีรุ่นใหม่ได้แล้ว ยังมีชิปเซตที่ควบคุมการทำงานด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวของ d-power ตัวนี้นะครับ จะไปดูสินค้าอื่นในท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่ถ้าเราจะเห็นพอร์ต Lightning แบบนี้ครับ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เราดูแบบนี้เราดูไม่ออกเลยนะครับ ก็นึกว่ามันจะทำงานได้เหมือนกันนะครับ มีวงจรควบคุมการทำงานอะไรต่างๆเหมือนกัน ไม่ใช่แน่นอนครับ วันนี้เรามีเครื่องวัดชนิดนี้มาให้ดูนะครับ เป็นเครื่องวิเคราะห์นะครับ สายเคเบิลโดยเฉพาะเลย นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย อ่านออกมานะครับ บอกว่าข้างในนี้ไม่มีชิปเซ็ตควบคุมการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่ขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปแบบนี้ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับ ใช้งานไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูอย่างนี้ดูอีกทีนะครับ เสียบปั๊บ อ่านออกมาครับ ไม่มีชิปเซ็ตควบคุมการทำงานไม่บอกอะไรเลยนะครับ ไม่ทราบข้อมูลรายละเอียดใดๆทั้งสิ้น ข้างในเป็นแค่สายไฟเดินปกติง่ายๆแบบนั้นนะครับ แต่เรามาดูครับสาย ยู บี สามสิบสาม ของ d-power เส้นนี้นะครับเสียบกับอุปกรณ์ตัวเดิม ช่องเดิม นี่ครับ อ่านค่าออกมาเลยนะครับ ข้างในเนี่ยมีชิปเซตของ Foxconn นะครับ บอกด้วยว่าเป็นสาย USB Type-C to Lightning ความยาว หนึ่ง เมตรนะครับ Foxconn เนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นโรงงานที่ใช้ในการผลิต iPhone แล้วก็อุปกรณ์ iPad อะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ นอกจากจะสวยแข็งแรงแล้วนะครับ ยังจะมีเรื่องของความปลอดภัยความน่าเชื่อถืออยู่ข้างในครบๆอยู่ข้างในเลยนะครับ ชิปจาก Foxconn เลย ตัวนี้ใช้งานยังไงครับ ตัวนี้ก็ใช้กับอะแดปเตอร์นะครับ ที่เป็นอะแดปเตอร์แบบ PD แบบนี้ครับ จะมีช่องเสียบ Type C เนาะ แล้วเราก็เสียบสายเข้ากับ ปลั๊ก เปิดสวิตช์นะครับเราชาร์จกับอุปกรณ์ที่ไม่รองรับ PD ก็จะชาร์จเข้าตามปกติครับ นี่อันนี้แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะชาร์จตามปกติ อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์ของ d-power นะครับ ถ้าอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นพอร์ต Lightning แบบนี้นะครับ ใช้ได้หมดทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นไหนที่เป็นพอร์ต Lightning รุ่นนั้นก็ใช้ได้หมดนะครับ เสียบไปก็จะเป็นการชาร์จปกติ อะแดปเตอร์ของ d-power ก็มีข้อดีนะครับ อันนี้บอกว่าชาร์จแบบ Apple เฉยๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ของ Apple เอง อย่างเช่น ตัวนี้ครับ เป็น iPad นะครับ ที่รองรับการชาร์จแบบ PD นะครับ พอการชาร์จ PD เกิดขึ้นนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเลย เปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับ ชาร์จแบบ power delivery เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับ เปิดมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะชาร์จทั่วไปก่อนนะครับ ชาร์จแบบ Apple ทั่วไปปกติ หลังจากตรวจพบว่าตัวนี้รองรับ power delivery ก็จะจ่ายไฟไปให้แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสีเขียวแบบนี้ แปลว่ากำลังชาร์จด่วนเข้าสู่ iPad ตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ ยู บี สามสาม ใช้กับอุปกรณ์ ที่บอกเมื่อกี้นะครับ iPhone iPad iPod Apple Watch Airpods นะครับ ได้หมดเลย น่าใช้มากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ